กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่มีดราม่าสิ่งนี้ทำเอาทางป้าแจ๋วได้โพสต์ไว้แบบนี้ทันทีพี่น้อง แล้วก็มีในส่วนของทางคอมเมนต์เข้ามาตำหนิถึงเรื่องนี้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางป้าแจ๋วที่เพิ่นได้โพสต์เพิ่นกะโพสต์บอกว่า โอ้ยเนาะล่าสุดดราม่าฮอดขวดนมหลานข่อยว่าซั่นว่าอ่าข่อยเลี้ยงหลานข่อยมาสองคนก็ใส่ขวดนมยี่ห้อนี่ล่ะจ้าว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องแต่ในส่วนของทางชาวเน็ตคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะที่เข้าเจ้าเขามาเว้าถึง เขาบอกว่าเขาบ่ได้ดราม่าขวดนม เขาบอกให้เลิกใช้ขวดนมหรือเปล่า น้องสองขวบเลิกดูดได้แล้วประมาณนี้พี่น้อง บางท่านก็บอกว่า เขาเว้าเรื่องหนึ่งก็ไปต่ำเรื่องหนึ่งว่าซั่นว่า ยี่ห้อขวดนมมันบ่ได้เกี่ยวกันเลยว่าซั่นว่า ที่ประเด็นที่เขาบอกก็คือ เขาพูดถึงเรื่องให้น้องเลิกใช้ขวดนมต่างหากว่าซั่นว่า ความหมายของคนที่เขาบอก เขาบอกให้ไปดูดนมกล่องบ่ไม่ใช่เขาดราม่าขวดนมว่าซั่นว่า บอกว่าน้องอายุเท่านี้ฟันน้องจะผุเอาว่าซั่นว่าพี่น้อง และฟันจะห่างค่ะ น้องโตพอจะเลิกขวดนมแล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง หลายคนหลายท่านก็เขามาบอกบอกว่า บ้านนี้ออกขวดตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด ปีแล้วว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของทางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ของทางฝั่งป้าแจ๋วเนาะพี่น้องเขาเขามาเว้าถึงว่าคนที่เขามาดราม่าเรื่องยี่ห้อขวดนมนี่ คิดได้จังใดว่าซั่นว่า ยี่ห้อใดมันกะคือกันนั่นล่ะว่าซั่นว่า ยี่ห้อนี้ก็เลิศสุดๆแล้วว่าซั่นว่าพี่น้องอ่ามีคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะท่านที่เขามาเว้าถึงนั่นล่ะบอกว่าควรให้เลิกใช้ขวดนมได้แล้วจ้านั่นล่ะ คือความหมายของท่านที่เขามาบอกทางป้าแจ๋วว่า เขาบ่ได้ไปดราม่ายี่ห้อขวดนมว่าซั่นว่า ที่เขาพูดที่เขาบอกที่เขาเตือน เขาบอกให้เลิกใช้ขวดนมได้แล้ว ก็คือน้องเท่าปานนี้แล้ว สมควรที่จะให้ดูดนมกล่องเอาได้แล้วประมาณนี้ เพราะว่ามันอาจสิเฮ็ดให้ฟันน้องห่าง หรือทำให้ในส่วนของฟันน้องอาจจะผุได้ประมาณนี้พี่น้อง ทาง เอฟ ซี ท่านนั้นเขาอาจสิเป็นห่วงหรือเปล่าว่าซั่นว่า แล้วในส่วนของทางเพจอื่นๆเนาะพี่น้องเนาะก็เอาไปพูดถึงบอกว่า เขาบอกเขาเตือนอันนึง แต่ตีความหมายไปอีกอันหนึ่ง เข้าใจว่าเขาไปดราม่ายี่ห้อขวดนมว่าซั่นว่าพี่น้อง ทาง เอฟ ซี ชาวเน็ตหลายคนหลายคอมเมนต์ก็พูดถึงเรื่องดังกล่าว บอกว่าคนที่เขาเข้ามาบอกเขาไม่ได้หมายความถึงยี่ห้อขวดนมว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของทาง เอฟ ซี ทางป้าแจ๋วก็เข้ามาฟาดเดือดถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าใจว่าในส่วนของทางอ่าคอมเมนต์ท่านที่เขามาบอกมาเตือนนั่นก็คือว่าดราม่าเรื่องยี่ห้อขวดนมนั่นเองพี่น้อง พี่น้องฝั่ง FC ก็เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะว่าคนที่เข้ามาบอกนั้นบอกว่าอ่าดราม่าว่ายี่ห้อขวดนมนี่ให้เลิกใช้ได้แล้วประมาณนี้ ทาง FC หลายคนหลายท่านก็เข้ามาตอบกลับว่าในส่วนของยี่ห้อนี้มันก็ดีมันก็แพงประมาณนี้พี่น้องใช้ยี่ห้อหยังกะได้คือเก่านั่นล่ะพี่น้องว่าซั่นแล้วในส่วนของคอมเมนต์ที่เขาเข้ามาพูดเขาบอกว่าเขาบ่ได้ดราม่าเรื่องขวดนม เขาบอกให้เลิกขวดนมหรือเปล่าว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าน้องนี่ก็คืออายุประมาณนี้สมควรเลิกดูดได้แล้วประมาณนี้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องอีกฝั่งหนึ่งก็เข้าใจอีกแบบ แล้วก็อีกอ่าคอมเมนต์อื่นๆเพิ่นก็เข้าใจแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วพี่น้องคิดเห็นกันจั่งใดเนาะพี่น้องในเรื่องดังกล่าวก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า